สวัสดีครับ อยู่ผมไฟเตอร์แม็กในช่อง DriveMo Channel ครับ
ครับผมวันนี้เป็นการเจอระหว่างอะไรครับคุณแม็กกี้
อ่า เป็นการเจอระหว่างทามายุระของดากอนเอ็มพายแล้วก็ครับคุณเรืองศักดิ์
เทเกียของคีเทอร์แซงทูรี่นะครับผมเป็นสายใหม่ที่หนุ่มบึ้มบัมซัมเบ้มาก ไอ้คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
เป็นสาย <laughs> ผมผมคิดอะไรเนี่ย
โอ้ มือผมมันยาวอ่อนมากที่พานแล้วเป็นสองใบ <laughs> เฮ้ยโอเคเป็นสองใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห ขอเปลี่ยนหนึ่งใบ
โอเคใช้มือคนดีนะเนี่ย
ได้อยู่ <laughs> พอมีเล่นอ่ะ
ได้อยู่แปลว่าอะไร
<laughs> ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันก็พอถูๆไทยๆอยู่มา
เอาคูคลี่ครับผม
ขอ ผมคดีแล้วกัน
ได้เจ็ดได้ขี้โอ้นี่คุณเริ่มก่อนยาวๆได้บรรการรับอัศวินแห่งบูรณภาพเทเกีย
เสร็จแล้ว พูดแห่งจิ้งจอกเก้าหางทามายุระครับผม
รับเชิญเลย
เดี๋ยวผมจั่ว ขอทิ้งเป็นเกียร์สองครับ ไล่เป็นแสงแดดอันอ่อนโยนทามายุระครับผมเปิดเจ็ดเทคของน้องครับไล่ทับพูดจิ้งจอกเก้าหางเปิดเจ็ดหาลิลิมิหรือลาลามิจากในกองการ์ดขึ้นมือจงออกมาครับไลฟูดอแฟดลิลิมิขึ้นมือ
โอเค
เจอแล้วครับโอเคครับเอาน้องขึ้นมือแล้วก็ผมขอลงคนนี้นะครับนินจาปีศาจโฟเทลเทของน้องโมโดสนามครับเปิดเจ็ดใบหาคำว่านินจาหรือคำว่ากรีเตอร์นะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคจากการที่หาเอาเข้า soul นะครับ
โอเค
เอา persona เข้า soul ซะ
ผมได้ยินอะไร
เป็นไรผมมั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะต้องกลับมาหาผมอีกแน่ๆไม่ช้าก็เร็วผมผ่านเธอเลย
ครับจบแล้ว ทิ้งกลางมือหนึ่งใบครับไปเป็น เทเกียร์ล่าง อ่าปฐมนะตำแหน่งจุดหนึ่ง แปดพันโจมตีแวนกูดเลย
ผมไม่ป้องกันครับ
เช็คครับฮิวทิกเกอร์
เช็คครับผม heal trigger เหมือนกัน
ผ่านเทิร์น
เธอผม draw ขอ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ride เป็น คนนี้เลยเทศกาล
คนนี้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 
เทศกาลแห่งการลุกไหม้ ทำมาอยู่ละเทครับมาโดนไลท์ทับตึ๊บเอาเลยนำลิลิมิหรือลาลามิจากในดอกเข้าสู่ครับผม
โอเค ก็เหมือนโซก้ามกันนะตัวนี้
ขายเลยเหมือนเก็บเก็บของทิ้งทิ้งมือเพื่อเอาของหนึ่งใบเข้าโซนั่นเอง
อืม
คอครับนินจาปีศาจโฟเทล เปิดเจ็ดเลยหาของรัวๆสี่ห้าหก เจ็ด มาครับนินจาเข้าโซเลยต้องการโซ ต้องมีสักคนที่ให้ผมหยิบได้ แปดพันจงตีวันการก่อนเลยครับ
แปดพันอย่างนั้นเหรออืม ผมให้ห้าพัน
ห้าพันสินะ วันการหนึ่งหมื่นแปดจงตี
ปล่อยแล้วกัน
damage check ได้เช็คครับขอโทษครับ <laughs> เป็น พี จี
เป็นพีจีเหมือนกันนะครับจั่ว แสดงอืมทิ้งก็ดี ทิ้งเกียร์ ได้เลย เป็นอ่าเธอเกียร์ล่างเกียร์สองสกิลครับเปิดท็อปครับถ้าเป็นเกียร์สองต่ำกว่าคอได้คอเลย คอไว้นี่ แล้วผมก็ ขอเป็นคนนี้ คนนี้บอกว่าเอาหนึ่งใบเข้าโซ่ ผมว่าเป็นเกียร์สามเข้าโซ่กันเปิดหาคนเมื่อกี้เพื่อที่จะขอลงมา ซึ่งไม่มีเอาก่อน ชื่อแวนตีครับหนึ่งหมื่นโจมตีแวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
เปิดเจอครับฟอนต์ครับแถวหน้าบวกหมื่น
เช็คเลยครับ เออ แต่ไม่เช็คครับ ดอครับ พลัง vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ยี่สิบแปดโจมตีแวนการ์ดครับผม
ผมขอให้ front text ครับ ตึง อ่า ไม่ใช่เกรดสามนะครับ แต่ว่า ตกดอครับ เป็นทั้งหมดสามหมื่นห้าครับ
โอเค สกิลครับสบัดออกที่ถ่าย โจการหนึ่งใบปัดเลย
ท่านผม stand and draw ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบครับ ไล่เลยครับ ค่ำคืนอันลึกลับ ทำมาอยู่ละ
โอเค
ผมขอร่าย ออเดอร์ครับ ของเล่นที่พังทลาย เปิดเจ็ดเลย เปิดไม่เจอใคร ไม่เป็นไร สับกอง แต่ในโซ่ของผมมีดีดีมีกับลาลามีครบนะครับ
โอเค
ครบไหมไม่ครบ <laughs> ครบ
ผมได้ยินอะไร
เออ ไม่ครบเกาะขอ ตึง ขอตรงนี้ลงตรงนี้แล้วกันมา ผมเริ่ม battle phase เลยครับ สิบสามโจมตี vanguard
สามวันเหรอ
ใช่แล้ว
ให้หมื่นห้าครับ
vanguard ครับ สองหมื่นหนึ่งโจมตี เทคของตัวนี้ครับ ถ้ามี rear guard น้อยกว่าหรือต่ำกว่า สองใบ เท่ากับหรือต่ำกว่าสองใบ หมายถึงบน field ของฝ่ายตรงข้ามนะ มันจะมุดเข้า
โอเค
soul แล้วก็น้องก็จะบวกหนึ่งคลีให้ van เทคของ van ครับ
ผม
counter blast หนึ่งโดด มานินจาแห่งสายสัมพันธ์ ซูกุคิ เทคของมันเมื่อลงสนามครับถอด soul หนึ่ง สามารถเก็บคำว่านินจาหรือ glitter จากใน drop เข้า soul ได้ ผมเก็บอารามิเข้าไป ครบแล้ว
ผมให้เป็นอืมคิดก่อนนะ
อีทีไว้ มันสองคีย์เลยนะ
ปล่อยแล้วกัน
เฮ้ย โอเคครับ twin drive เช็ค heal trigger มีกี่ดับ
มีดำเดียว
ผม heal ได้ฟื้นฟูหนึ่ง damage พลังที่มานินจา second check ครับ เกรดสอง
สอง damage เกรดสอง เกรดสามอื้อหือไม่ตกทิกเลย
สองหมื่นแปดโจมตี vanguard ครับ
ผมให้ฟอนต์เอ้ยให้คีเทค สองแปดนั่นเหรอ
ใช่แล้ว
เอาให้ฟอนต์เทค พูดผิดเมื่อกี้จะบอกฮิวเทค แต่ตามผมนะโจการ์ด
ครับผมผ่านเถอะเลย
ทิ้งเลยไลท์ครับเป็นตะเกียร์ล่าง ล่างขาวอันนี้เมเปิลโดดฟรีครับพอเห็นตะเกียร์ลงมา สกิลแวนการ์ดครับรัฐบาลหนึ่ง ผมเปิดห้าคอหนึ่ง ห้า คอคนนี้ ที่เราสับ แล้วก็ผมก็เซตออเดอร์แล้วกัน ได้ไงดีเนาะ อ่ะ หนึ่งหมื่นตีข้างก่อน
เอื้อตึง
แล้วก็สิบสาม vanguard แล้ว
ผมไม่ป้องกันครับได้เช็คเลย
เปิดเช็คพี จี second check front หน้าหมื่น
damage check ครับเกรดสองตึง
สองหมื่น vanguard
ขอให้ฮิวเทคครับ ตึง
ผ่านเลย
สี่พันสาม
ครับผมผ่านเถอะ
แม่นจัด
ผมไม่มีอะไรเล่นเลยตอนนี้ต้องอย่างนี้ไปก่อน
ครับ จบการ์ดหนึ่งใบคอ ไดฟูดอลิลิมิลงมาครับ
โอเค
น้องนินจาปีศาจ โฟเทลลงมาเปิดเจ็ดเหมือนเดิมครับโอเคครับหาเอาคำว่ากลิตเตอร์ หรือว่านินจานั่นเองผมเลือกเป็นลาลามิเข้าไปในโซครับ ตีก่อนเลยครับ อ่ะสองพันห้าสองพันห้า
สองห้าโจมตีแวนผมให้เป็น ฟอนเทค
อันนี้สองสามอันนี้สองสาม
สองสามอืมไม่มีตัวนั้นนี่นะ ผมให้เป็นฮิลเทคครับผมเป็นสามแปด
สามแปดสินะหันการผมโจมตีเลยครับสองหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งบวกอีกห้าพันเป็นสามหมื่นหกแล้วก็กดเทคครับเคาน์เตอร์บัส ตึงสองตัวนี้ลง drop เลยคอลงมา เป็นลิลิมี่ครับลาลามี่ครับ ผมขอกดเทคของทั้งสองตัวเลยผมขอถอดโซสี่ใบ ปึ้ม แล้วก็ เอาตัวบูทข้างหลังที่มันตั้งอยู่ครับเข้าโซซะ
โอเคแล้วตัวไหนอีก
เปล่าอีกอันหนึ่งมันโซจั่ว
โอเคอันนี้มันจบนะโอเคโอเค
โซสอง คุณกัดไหมครับ
อันนี้ปล่อยแล้วกันครับเช็คเลย
<coughs> twin drive ครับ เช็คออเดอร์ครับ second check คีแวนพลัง ลิลิมิข้าง deck ครับ
เกียร์สอง เกียร์สอง
เจดอ่ะ <laughs> ผมสามหมื่นห้าจงตี vanguard ครับ
โอเวอร์
นี่แปดพัน สามหมื่นสามครับ
พีจีทิ้งพีจีเลย เอาผมนะ
โอเค มือกี่ใบพ่อหนุ่ม
มือจั่วเป็นแบบสองใบละ
ผ่านเทิร์นเลย
โพสนาไลท์อันนี้ร่างมืดจะนับเป็นโพสนากับร่างขาวนะครับแล้วก็มีเซตออเดอร์เป็นจั่วสอง แถวหน้าหมื่นห้า
โอ้โห
นี่โคตรยากเลยอ่ะเดี๋ยวนึงนะต้องเล่นนะ แวนตีครับสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดงั้นเหรอผม intercept สองใบครับ intercept เฉยๆแต่ผมปล่อยให้มันเข้าได้ไหม
อ่ะได้ได้แล้วแต่
ได้เลยพ่อหนุ่ม
ครับผมเกียร์สาม เกียร์สองโอ้โหสุดยอดนะ
เช็คครับ ออเดอร์เกียร์สอง
โอเคครับ skill vanguard อ่าคาราบาลหนึ่งทิ้งมาหนึ่ง ทิ้งเป็นล่างมือแล้วกันครับ stand ได้รอบหนึ่งแล้วก็ตีอีกรอบเลยสองหมื่นแปด vanguard
ผม ไม่ป้องกัน
ได้เดียวครับ draw trigger จั่ว จั่วยัง
เช็คครับ
ยังเออ
พลัง vanguard แคมครับ
เท่าไหร่นะ
ตกฮิวคุณมีห้าแดมแล้วใช่ไหม
ใช่มีห้าแดม
ฮิวไม่ได้แวนยืนสองหมื่นสามครับ
สองพันห้าโจมตีแวนครับ
กาดคีครับเป็นสามหมื่นแปดครับ
โอเคสามพันห้าโจมตีแวน
กาดหมื่นห้าครับสามหมื่นแปด
อ่าแป๊บนึงนะผมดูนะโอเคไม่กดเทคผ่านเลย ผมจะตายแล้วนี่ผ่านเธอแล้วตาคุณเลย
เพจ ตาคุณเลย เขาพูดแบบตะกุกตะกัก แสน ขอครับ หมื่นแปดจงตีแวนการ์ดครับ
เสพคู่ครับ
หมื่นแปดจงตีแวนการ์ดครับ
อ่าเสพอ่าไม่ได้เสพการห้าพันสองใบจากมือ
แล้วก็ แวนการ์ดจงตีแล้วครับสองหมื่นหกเทครับมันจะดูดเข้ามาสองตัว สองหมื่นหกแล้วก็เคาน์เตอร์บาร์ครับ โดดมา มีลาลามิอีกรอบตึงตึง
อืมผมขอได้เดียวเลย
สองหกสามคีนะ
ใช่ครับผมต้องทำเพราะผมได้แค่ได้เดียว
ทวินไดครับ เฟิร์สเช็คพี่จักครับ เซคันเช็คครับ ของเล่นออเดอร์
โอ้โหคุณรอดได้ยังไง
รอดครับ หมื่นห้าโจมตี vanguard ครับ
ดอเทคครับผมเป็นสองพันสาม
สองหมื่นหกโจมตี vanguard ครับ
สองพันแปดครับมือเหลือใบเดียวเอาผมนะ
โอเคอ่านเธอเลย
จบการโฆษณาไลฟ์เป็น
ดูคุณจะจริง
ตัวสอง โอ้ยมือผม เอ๋ยหมดแล้วนะมือตอนนี้ ผมใช้สกิลแบงก่อนบ้านหนึ่ง ผมเปิดห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า ผมคอได้สองตัวครับ ผมคอเป็นคนนี้กับคนนี้ เพราะว่าผมโฆษณาไลฟ์มาได้คอได้สอง แล้วก็เมเปิลโดด อืม คอคนนี้แล้วกัน นี่น่าจะดีกว่า โอเค มา ตีครับสองหมื่นแปดแวนการ์ด
สองหมื่นแปด vanguard นั่นเหรอ
ใช่ครับเอ้ยถูกแล้วสองหมื่นแปดถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
พอกันนะ intercept ครับ แล้วก็ทำการไล่ออเดอร์ ถอด soul สองใบ
ลบหมื่นถึงนะ
ใช่แล้ว
เป็นต
ผมกาดได้นะ
ีสิบแปด
สองหมื่น ใช่เสพเป็นสองหมื่นสามไง
โอเคแวนตีสิบแปดเท่านั้น
แต่เท่านั้นสินะ ผมขอ พี จี ทิ้งเกียร์สองครับ
ครับเปิดเช็ค พี จี เซคันเช็คฮิวครับมีห้าเดมฮิวได้ผมก็เล่นมาฮิวเพิ่งออก เพิ่งรู้จักคำว่าฮิวทริกเกอร์พลังข้างครับผม
เฮ้ย เขาหิวนี่
สกิลแวนครับทิ้งมาหนึ่ง
มาแล้วสินะ
นี่คืออะไรสแตนครับ แล้วก็ตี ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดอ่าสามหกแวนการ์ด
ไม่ป้องกันครับ เช็คเกียร์สองครับ
โอเคครับตีเสร็จอ่าสวัสดออก ที่ถ่าย โจการ์ดหนึ่งใบ คนนี้ตีจะเป็นยี่สิบสามแวนการ์ดครับผม
พี จี ไม่ทิ้งมือครับ
โอเค อ่า คนนี้เข้าโซนโซบาสสามออก หยิบร่าง อ่า หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็คนนี้โซบาสที่ได้ จั่วผ่านเลย
เชิญผม stand and draw ซิงปาฏิหาริย์จงมาเกิดกับฉัน Persona Ride ตึง
อือหือ
โอกาสหนึ่งใบ
ชิบหายหมดแล้วครับแบบนี้
ของเล่น ครับ เทคของเล่นที่พังทลาย แน่นอนว่าในดอกฉันต้องมีฟ็อกแน่นอน จริงดิ อ่ะ เอาแค่มันก็ได้เข้าสู่
โอเค
เพราะว่าถ้าถ้าเปิดกองแล้วแม่งก็หาไม่เจออีก แล้วก็ในโซผมมีครบอยู่ก่อนแล้วนะครับ ผมจะได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่ง ขยับขึ้นมา ให้น้องคนนี้ตีกันเลย สองหมื่นสามจงตี vanguard
สองแปดครับ
จงตีครับ สามหมื่นหก counter blast หนึ่ง โดดออกมาอิริมิคาราลามิ
สามหกอันเหรอ
อ่าแล้ว
อืม คิดแล้วนึงนะ สามแปด สามแปดก็อีก อันนี้ชิวชิวฮิวเทคนะ สามแปด สี่แปด ห้าสามครับ ตีเท่าไหร่นะ
สามหก
ขอสองลูก ห้าสาม
twin drive ครับ first check เกณฑ์หนึ่งครับ second check พี จี
โอเค มือคุณกี่ใบ
มือผมมีสี่ใบ
นี่ผมเหลือกี่ใบ
สองหมื่นห้าครับ
เอาหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเด็กเหลือเก้าใบสองหมื่นห้า
ใช่แล้ว
ผมปล่อยก่อน เอาเด้อ
สองหมื่นห้าจงตี vanguard ครับ
พีจีทิ้งเกณฑ์หนึ่งครับตามผมนะ
ใช่ครับ ผ่านเลย
จบการ์ดโฆษณาอะไรครับ อ่า เป็นจุดสองเท่านั้นบวกหมื่นห้าผมคอ คนนี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนโฆษณาอะไรลืมโดดมาก่อนคอคนนี้เอา เอา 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 เอาโอเวอร์เข้าโซแล้วกัน โอเวอร์อยู่ไหน เอาโอเวอร์เข้าโซ เปิดสามหาโอเวอร์ แต่ว่าผมไม่มีหรอก ซึ่งผมจะสับเล่นผมก็เข้าเป็นดีไหม ไม่ดีกว่าไม่หมดเลย ผมคอด้วยไหนๆก็ เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ โอเค ตีครับ สองหมื่นแปด แวนการ์ด
intercept ครับ ก็เมื่อผมมีใครให้ห้าพันสองแปดก็ชนนี่หว่าหมื่นห้าเลย
ใช่ เป็นสามแปด หนึ่งลูกเข้านะ
อ่ะให้ให้ห้าพันก็หนึ่งลูกเหมือนเดิมแหละ
โอเค First check เกียร์สาม second check ฮิวออแวนครับ
เอื้อ
ฮิวได้
final heal เชื่อพอนเทคเออ
ในสุดผมก็ชนะสินะ อีกแดงนึงเป็นอะไรเป็นเกียร์สาม เด็กเหลือสองใบสุดท้าย เป็นคิกับฮิว
คุณบอกให้ผมชื่นใจว่าคุณเหลือกี่เว็บ
เหลือลุกขึ้นมาอีกเหลือสามเว็บอะ
ถูกแล้วล่ะที่ผมการอย่างนั้น <laughs> ถูกถูกแล้วล่ะที่ผมการอย่างนั้น
ทำไมมือคุณไม่มีแล้วเหรอ
มือผมเหลือพีจีไม่ทิ้งมือกับโอเวอร์
ผมต้องเข้าฌานในการเล่นเลยเนี่ย
แบบอื้อหือเดือดจัดตานี้แบบตึงเกมตึงจัด
จริง ผมว่าเข้าฌานในการเล่นแล้วผมไม่คิดอะไรมั่วๆแล้วโอเคแล้วก็เป็นการชนะของเธอเกียครับหลังจากที่ลูกสาวของผมได้โดนมันตบมา
โอ้โห พูดจะเป็นคนไม่ดีเลย
ลูกสาวผมได้ล้างแค้นแล้วใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ